สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนะครับ คลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะมาเอาลูกชิ้นนะครับ ให้กับเจ้ามอมได้กิน เพราะว่าผมได้ไปลานกระบือมาแล้วก็ซื้อลูกชิ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะทุกคนลูกชิ้นนะครับ นี่ชิ้นนะครับผม ก็จะให้เจ้ามอมได้กินนะครับ เจ้ามอมมาแล้วนะครับ ก็อยู่2ตัวก็ให้กิน2ตัวนะครับ อ้าว เจ้ามอมคาบไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เจ้ามอมคาบไปก็ไปนอนกินอยู่ตรงนู้นอย่างนิ่มนวลนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โน่นเขาอ่ะกินแบบประณีตมากนะครับ ส่วนมอมตัวเมียแหละครับ มันเป็นหมายังเด็กอยู่เนาะนะครับ มันยังไม่ได้แก่เหมือนเจ้ามอม มันก็จะกินเร็วแล้วก็เคี้ยวกลืนเร็วนะครับ ส่วนเจ้ามอมนะครับ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนนะครับ ไม่งั้นกลืนไม่ได้นะครับ มาเร็วมอมเร็ว นะ ขาไปอีกแล้ว คลิปนี้น่าจะหมดวันหรือเปล่า หมดวันเปล่าเนี่ย เพราะว่าเจ้ามอมนี่กว่าจะกินหมดนี่กันเนาะ นะครับ นี่ กว่าจะกินหมดนะครับ เคี้ยวอย่างเร็ว เดี๋ยวเราจะมอมเคี้ยวเสร็จก่อนนะครับ เคี้ยวโชว์ FC แล้ว มาเร็ว เหลือ2ลูกนะก็คือ จะให้คนละลูกนะครับ รอสักครู่นะครับอีกลูกหนึ่ง ก็ให้เจ้ามอมตัวเมียนะครับ หมดแล้ว โอเคหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคครับจากนั้นเราก็มาดูแลดอกไม้ของเราต่อ ครับตอนนี้ผมก็เปิดน้ำแล้วนะครับก็จะรดน้ำดอกไม้นะครับ โอ้ดอกดาวเรืองนะครับอย่างสวย นี่ครับทุกท่าน นี่ดอกดาวเรืองที่กำลังออกใหม่นะครับ ยอดทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้ทุกต้นเลย ทุกต้นก็กำลังจะมีดอกพร้อมๆกัน นะครับผม อันนี้ผมรด ผักหวานป่าก่อน ฝนมันไม่ตกนะ ไม่ตกแล้วก็รดที่โคนต้นนะครับ ก็ให้น้ำผักหวานนะครับ หลังจากนั้นเราก็มารดดอกไม้เลย ปึ๊บ ถ้าฝนตกลงมาก็จะดีนะทุกคนนะ อันนี้คือฝนมันไม่ตกนะครับ พอฝนไม่ตกเนี่ย นะครับ มันก็ทำให้ดอกไม้ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ แต่ก็ มันตกมาครั้งหนึ่งก็ดีมากเลย เดี๋ยวผมเอาสายอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันทำให้น้ำแรง ถ้าไม่ใส่ตัวนี้มันไม่แรงจริงนะทุกคนนะครับ มันต้องใส่ ปึ๊บเนี่ย คือใส่สายที่มันเล็กลงมันจะทำให้น้ำพุ่งนะครับ เพราะสายยางที่ผมฉีดอยู่เนี้ยมันเป็นรูใหญ่นะครับ ถ้าเป็นรูเล็กอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะพุ่งแรงกว่า วันนี้อาจจะลดน้ำสายไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้เราได้ลดครับ สายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเสร็จจาก การรดน้ำแล้วเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปซ่อมแซมนะครับ ที่ศาลปู่ตาต่อนะครับ จะได้ทำงานที่เราจะทำให้แล้วเสร็จ เราจะได้กลับมา ทำห้องของเรานะทุกท่านนะครับ เพราะตอนนี้เวลามันเหลือไม่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเรา อยู่บ้านนานอ่ะ เงินเดือนเราก็จะไม่มีใช้ นะครับ ผมก็กำหนดว่าเดี๋ยว ประมาณกลางเดือนมีนาก็จะต้องรีบไปถ่ายคอนเทนต์ละ ถ้าต้นเดือนมีนาคมก็คงจะไม่ทัน งานน่าจะเสร็จไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวเงินออกนะครับ ผมก็จะซื้อสังกะสีนะครับ ซื้อสังกะสีที่จะ เอามาใส่หลังคาแล้วก็เอามาล้อม นะครับ ล้อมเป็นผนังเป็นผนังห้องนะทุกคนนะครับ ยังไงก็ FC ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็ทำคนเดียวเนาะนะครับ ไม่ได้มีใครมาช่วยเรื่องเงินเราก็ ใช้เงินเดือนเรานะครับ เราทำตรงนี้เสร็จเราก็กลับไปหาเงินของเรา เพื่อที่จะเอามาพัฒนาที่บ้านแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับทุกท่าน วันนี้นะครับบรรยากาศครึ้มๆนะทุกคน แดดไม่มีนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ไม่แน่ฝนอาจจะตก มาก็ได้นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ตกหรือไม่ตก เห็นเขาว่าประมาณ ไปปลายเดือนกุมภาเนาะนะครับ ที่จะมีฝนตกลงมาช่วง ไทยตอนบนนะ ไม่รู้จังหวัดผมตกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอลุ้นเอาว่ามีไหมนะครับ แน่นอนครับ ถ้าฝนตกลงมาเนี่ย ดอกไม้งามแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปซ่อมหลังคานะครับ ที่ศาลปู่ตาแล้วก็ เทปูนนะครับ ไอ้ตรงข้างหน้านะครับ ที่ปูนมันแตก นะครับ ซ่อมแซมนะฮะ อย่างน้อยน้ำนะครับ ก็ช่วยให้ดอกไม้นะโตเร็วนะครับ บ้านอื่นบางทีมันไม่ได้มีดอกไม้เหมือนบ้านผมนะครับ ก็แล้วแต่ว่าบ้านหลังไหนจะปลูกหรือไม่ปลูกนะครับ แต่ของผมนี่คือขาดไม่ได้ดอกไม้เป็นสีสันของบ้าน ดาวเรืองชุด2นี่ โอเคโตสมบูรณ์ครับ พร้อมออกดอกให้มีความสวยงามนะครับ พอมันโตแล้วนะกิ่งก้านมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับทุกท่าน โอเคนะ เรียบร้อยสำหรับการรดน้ำดอกไม้ในเช้าของวันนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ